ไปกันต่ออย่าหยุดจ้า โอ้แต่ว่าฉันจะลงคลิปนี้กันดีว่า ทุกคนจะงงหรือเปล่า เมื่อกี้ฉันเพิ่งไป reaction สัมภเวสี behind the scene มานะจ๊ะ ระหว่างที่รอรักแรกพบ แท้จริงเป็นอย่างไรไม่ใช่ นะจ๊ะ อันนี้เป็นรักแรกพบเวอร์ชันบิวกิ้นที่มัน mass ได้ยังไงวะนี่ เอาตรงว่าตอนเข้าโรงไปแล้วออกมาเนี่ย คือ หลายหลายคนอาจจะเห็นคลิปใน TikTok ของวิวแล้วเนาะว่าเออวิวออกมาวิวก็นับได้สี่เพลงเหมือนกันแต่ว่าวิวเห็นแล้วแหละว่ามีมีห้าเพลงใช่ปะล่ะแต่ตอนนั้นอะเพลงมันยังไม่ปล่อย เพลงหมายถึงว่าเพลงทั้งหมดอะมันปล่อยแค่สองเพลงเนาะจากห้าเพลงอะไรเงี้ยมันยังไม่ปล่อยมันเห็นแค่ชื่อเพลงใช่ปะล่ะเราก็แบบรู้แล้วว่าเพลงใจหล่นอะเห็นเห็นคนพูดถึงและอะไรแบบเนี้ยเออตอนที่แบบวิวไปสามพี่มงอะวิวสามพี่มงตั้งแต่สิบสามคือวันหลังจากกาล่าใช่ปะล่ะหลังจากดูจบพี่มงก็บอกว่าเออมีอีกสองเพลงนะแต่วันนั้นวิวเห็นแล้วว่ามีมันมีอีกสามเพลงวิวก็บอกพี่มงว่าเออมันมีอีกสามเพลงนะพี่มงอะไรเงี้ยพี่มงก็แบบหรออะไรเงี้ยพอดิฉันเข้าไปดูฉันฉันก็เลยเข้าใจว่าทำไมพี่มงถึงคิดว่าแบบมีแค่สองเพลงคือ ฉันก็ไม่นึกว่ามันจะเอามาเป็นเพลงจริงๆ ทุกคน ทุกคนเป็นเหมือนวิวไหม คือจริงๆนะเอ้ยอะไรอะเด็กสมมูลอ๋อแปดสิบปีเซเลบเบตแบบแบบแป๊บนึงนะแป๊บนึงอะทุกคน แล้วทำยังไงอะรายละเอียดกิจกรรมภายในเร็วๆนี้ขอไปด้วยจ้าเก้าเมษาบ่ายโมงถึงสามทุ่มทำอะไรวะ บ่ายโมงถึงสามทุ่มเริ่มเลยไหมเริ่มก่อนละกันวิหน้าปกน่ารักนะเนี่ยเอ้ยมีโถปลาด้วยหรอทำไมอะ อุ้ยนึกถึงกีดกันน่ะซีนเนี้ย อุ้ยลืม ตอกแตกตอกแตก เกลียดอ่ะ อุ๊ย พัดลมอะไรคะเนี่ย เอ้ยยาดมอะไรคะเนี่ย เกลียดอ่ะ ฉันว่าแล้วมันต้องเพี้ยน ไหนสัญญาง เหนื่อยมาก <laughs> ก้อยขอร้องก้อย ไอเมน ขอร้องไอเมน ลูกหมามาก เลย สมละ สมละที่อยู่กับน้องคนนั้นได้ โดนใจ เอาสุด เอาเลย เอาให้สุด ไม่ใช่ห้องหัวใจใช่ไหม น่ารักนะเนี่ยหมายถึง เอ็ม วี เอ็ม วี มัน create น่ารักดี เอ๊ะ นี่มัน location ที่ถ่าย เอ็ม วี ตื่นนี่ว่ะ เพี้ยนมาก บิวกิ้นเพี้ยนคนเดียวไม่พอ ก็ไอเพี้ยนด้วย โถลูก ไม่เป็นไร ไม่มีคนรัก แต่ก็ยังมีผีรักนะลูก เลย เป็นอะไร เป็นอะไรลูก มันแอบไม่มิดด้วยประเด็น ฉันพูดในอันไหนวะ Behind the scene เพลงตื่นป่ะ ฉันลงไปยังอ่ะ ฉันถ่าย ฉัน ฉัน react ไปแล้วป่ะ แต่คลิปอยู่ไหนวะ เอ๊ะ หรือฉัน react ในไหนอ่ะ ฉันจำได้ว่าเบื้องหลังเนี่ยแหละใช่ดิ เพราะว่า ลงไปยังวะ เฮ้ย แต่คลิปมันอยู่ไหนอ่ะ ประเด็น ฉันยังไม่ลงเหรอ ตายละ เอ้ยแต่จำได้ว่าถ่ายนะ เพราะจำได้ว่าแบบเหมือนพูดกับกล้องไปว่า เอ้ย นั่นข้างหลังโซฟาแดงที่อาม่าสัมภาษณ์อะอาม่าออกมาสัมภาษณ์ข้างนอก ของ เอ็ม วี เพลงตื่นใช่ปะล่ะ แล้ววิวอะเห็นโซฟาสีส้ม วางอยู่กลางสนามหญ้าแกป้าเมื่อกี้ โซฟาสีส้มมันเมื่อกี้แหละ แล้วมันก็มีแบบพ็อปอื่นด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าเห็นโซฟาสีส้มแล้วก็แบบ มันแปลกๆอ่ะ ก็เลยเหมือนในคลิปนั้นอะถามไปว่า เอ๊ะ แล้วอันนั้นถ่ายอะไรคะ รู้สึกได้ว่ามันต้องเป็นการถ่ายอะไร คนบ้าเลยเอาโซฟาไปโซฟาสีส้มไปไว้กลางสนามหญ้า ก็คือวิวอะดูหนังรอบพิเศษของเด็กสมบูรณ์ใช่ปะคือวันที่สิบเก้าแต่ว่าเพลงมันปล่อย official คือยี่สิบ เราก็จะได้ฟังจากน้องเม่นร้องก่อนนะคะ เออ ได้ฟังจากน้องเม่นร้องก่อนเป็นคนแรกนะจ๊ะ แล้วค่อยมาได้ยินบิวกิ้นร้อง คือด้วยความที่ตอนนั้นอะเอาตรงก็ยังไม่คิดว่ามันเป็นเพลง เออ จนแบบพอเพลงปล่อยใช่ปะ ก็เลยแบบเปิดฟังในอัลบั้มแล้วก็แบบ ฮะ คุณคุณ ที่แม่นร้องนี่ เอามาเป็นเพลงได้จริงๆหรออะไรแบบนี้แต่ว่ามันก็จะมีการปรับปรับเนื้อนะ ไม่ใช่แค่ความเพราะนะ ปรับเนื้อด้วยหน่อยตอกแตกตอกแตกอะไรที่เท้าฝีเท้าเดินนั้นอ่ะก็เอาออกนะตอกแตก อยากให้ลองใส่มาจังว่ามันจะเป็นยังไง คือ draft แรกอาจจะยังมีก็ได้นะเป็นไปได้แต่ฟังแล้วอาจจะแบบอย่ามีเลยอะไรอย่างงี้หรือเปล่า คือณตอนนั้นอ่ะก็รู้สึกว่าแบบบิวกิ้นอ่ะ กู้หน้าน้องรักแรกพบมาแล้วจากนักแต่งเพลงเม่น อ่าบิวกิ้นกู้หน้าขึ้นมาแล้วสามารถทำให้เพลงนี้มันแบบเพราะได้ แล้วอยู่เพลงนี้ก็ mass ไม่รู้ว่าเพราะเม่นหรือว่าเพราะบิวกิ้น แต่หลายคนเขาก็บอกว่าต้องขอบคุณบิวกิ้นด้วยจริงๆที่แบบว่า เออมาทำให้เพลงเนี้ยเพราะขึ้นได้ และถ้าเขาได้มาดู เอ็ม วี เขาจะยังคิดเหมือนเดิมอยู่ไหม คือเสียงมันดีมากเลยนะ แบบว่า เอ็ม วี อะเสียงเพราะเลยแบบว่าเออเหมือนที่ฟังมาเลยค่ะ ดู เอ็ม วี ปุ๊บ นี่ใครเล่นวะ เม่นหรือเปล่าหรือบิวกิ้น หรือเม่น หรือบิวกิ้น แล้วนั่น พี่ก้อย หรือเจ๊ก้อย พี่ก้อย หรือเจ๊ก้อย มันเป็นซีนที่แบบหยิบความแบบหยิบ prop ที่แบบโรแมนติกขึ้นมาใช่ปะเป็นการใช้ prop ที่แบบโรแมนติกโรแมนติกน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ character ของไอ้เม่นที่ เจ้าสมบัติสำนวน เน้นพูดไม่เน้นถูก แล้วซีนโถปลาที่เป็นรูปปกด้วยนะจ๊ะ คือมันเป็นภาพที่สวยแก มันเป็นภาพที่สวยมาก ฉันเกลียดการที่ถ่ายเข้าไปแล้วแบบตาเธอกระพริบวิบวิบวับวับ ที่เป็นหน้าก้อยอยู่ในโถ ก็คือจะเอาฮาแหละ เข้าใจเข้าใจ แต่หมายถึงว่าแบบว่าเกลียดที่ create ซีนนี้มาได้จริงๆอะเออ คือด้วยความที่แบบมันเป็นมันเป็น mood ที่ดูแบบ เป็นการเล่นให้ดูโรแมนติก ดูน่ารัก ดูแบบ ใสๆบริสุทธิ์อะไรเงี้ย แต่สามารถ create ช็อตที่แบบฮาออกมาได้ แต่ว่าหลังจากที่แบบก้อยโผล่หน้าขึ้นมา อ่ะ สวยแล้ว อ่ะ อันนี้สวยละโอ้แต่เพลงจบเร็วมากอะงง ฉันรู้สึกว่าฉันดู เอ็ม วี แป๊บแป๊บเองแล้วแบบ เออ ยังรู้สึกว่ามันเพี้ยนยังไม่จบ อ๋อ แต่มันก็สามนาทีเองเนาะ ก็ไม่เองมะ เพลงปกติก็ประมาณสามนาทีปะ เออ มันแบบเพี้ยน เออ เพี้ยนทั้งคู่เลย ก้อย ห้ามน้องหน่อย แต่จริงๆนะตอนแรกของ เอ็ม วี อะ คิดถึงกีดกันจริงๆนะ เพราะว่ามันเริ่มมาจากแบบกระจกอย่างงี้ใช่ปะที่มีน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็มีโถปลาของแบบโอเอ๋วอะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะ โอ้คิดถึงเลยอ่ะ เมื่อคุณสามารถกอบกู้เพลงรักแรกพบขึ้นมาด้วยเสียงของคุณได้แล้ว แล้วคุณตบกลับไปด้วยความฮาด้วยความเป็นตัวของคุณเองนะคะ ก็เป็น เอ็ม วี น่ารักน่ารักอีกสไตล์แหละ นอกจากยิ่งดูยิ่งชอบอ่ะ ก็เนี่ยแหละ อันเนี้ยเพี้ยนกว่ายิ่งดูยิ่งชอบอีก แต่ก็จะเป็นบิวกิ้นสไตล์แบบเหมือนแบบลูกหมาน่ารักน่ารักขายความน่ารักน่ารักเออขายบ่อยๆขายขายแบบหลายๆสไตล์อะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมขายสไตล์แบบ hot hot นะ feel แบบนึกถึงภาพที่แบบฮีไปงานงานแต่งอะไรพวกนี้ไปแล้วแบบ เออ อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ หล่ออันนั้นก็ขายด้วยนะลูกนะ อันเนี้ยทางน่ารักก็เริ่มเริ่มขายแบบ เอ็ม วี สอง เอ็ม วี ละ ขายสลับสลับไปแล้วมันมีดีอยู่แล้วถ้าใครงง เอ้า เม่นเม่นร้องอะไรรักแรกพบว่ามันเป็นยังไงทำไมหรอ มันยังไงก็เพราะดีนี่ ถ้ายังไม่ดูซองแดงแต่งผีทุกโรงภาพยนตร์ค่ะทุกคน ถ้าคุณไม่ดูตอนนี้คุณจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องแล้วนะคะ คนอื่นเขานั่งขำกันนะคะ ทุกคนถ้าใครยังแบบฮะรักแรกพบเม่นคืออะไร ไม่เข้าใจ คนอื่นเขาขำกันนะเขาขำกันแล้วเรายังแบบอ๋อ ไม่ได้ปะ มันไม่ได้เปล่าจะมารอแบบนั่งรอแบบเข้าสตรีมมิ่งอะไรงี้หรอ no no ค่ะ no no เชยมากตอนนั้นเชยมากแล้วจะมาขำตอนนั้นคือแบบเชยเชยใครยังไม่ได้ดูจองตั๋วได้เลยค่ะ ไปทุกวันพุธก็ได้นะ จริงๆ หรือว่าแบบช่วงวันเสาร์รอบเช้าอะไรอย่างงี้ก็จะมีแบบราคาพิเศษหรือว่าจริงๆแล้วอ่ะซองแดงแต่งผีอ่ะ ของทางเครือเครือเครือโรงหนังอ่ะจริงๆอ่ะปกติเขาก็จะมีส่วนลดนู่นนี่นั่นโน่นของแบบอาจจะแบบอาศัยอาจจะแบบเครือข่ายมือถือหรืออะไรใดๆบัตรเครดิตอะไรใดๆอยู่แล้วใช่ปะล่ะแต่ของซองแดงแต่งผีก็จะมีแบบของสปอนเซอร์ไม่ว่าจะแบบโลตัส อาร์ บี ควิก เด็กสมบูรณ์จะมีส่วนลดพิเศษที่มีให้สำหรับ ซองแดงแต่งผีโดยเฉพาะด้วยนะจ๊ะดูของไต้หวันอ่ะก็ว่าตลกแหละแต่ว่าเราก็ยังรู้สึกว่าหลายๆ element อ่ะมันเป็นความแบบไต้หวันหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเพลงที่เขาร้องหรือว่ามุกหรืออะไรใดๆอ่ะเออเราขำแหละที่เขาแปลมาแต่ว่า สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ยังยังไม่มันมีกำแพงภาษาอะไรบางอย่างอยู่อ่ะแต่พอแบบมาเป็นของไทยปุ๊บอ่ะมันเข้าใจทุกอย่างอ่ะเออมันคือเขาว่าแบบคนดู get ชีเสิร์ฟชีรับชีเหวี่ยงชีตี ใครดูแล้วดูได้อีกดูกันแล้วกี่รอบล่าสุดของวิหกแล้ว To be continue ไปกันต่อเลยว่าไปกันต่อนะจ๊ะมันดูมันมันเป็นหนังที่แบบดูซ้ำได้เรื่อยๆอ่ะเออแบบวันไหนรู้สึกแบบห่อเหี่ยวจิตใจวันไหนรู้สึกแย่ๆก็แบบเออขอเข้าไปดูหน่อยให้มันแบบ จรรโลงใจบันเทิงอารมณ์หรือแค่แบบฉันด้วยความที่ฉันเป็นแฟนคลับฉันเข้าไปมองหน้าน้องสองคนให้ให้ได้เห็นว่าเขาได้แบบเออมี participate กันได้แสดงหนังร่วมกันเพราะว่าช่วงนี้แบบน้องยังแบบว่าอาบิวกิ้นยังอยู่ลอนดอนยังไม่กลับมาอะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะฉันก็แบบเออไม่มีงานคู่อะไรใดๆเราก็อืมเราก็เข้าไปดูหนังให้มันเห็นว่าแบบเป็นอะไรที่มันคู่ๆกันเราเลือกที่จะเข้าไปดูเองอะไรแบบนี้แต่ว่าหนังดีหนังดีจริงๆทุกคนณตอนนี้กระแสก็เป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆคนรีวิวให้เยอะมากจริงแบบใน X อ่ะคนรีวิวเยอะมากจริงใน TikTok ก็เริ่ม mass แล้วแบบ feed ทุกวันเลยก็ช่วยๆกันละกันทุกคนเรายังอยากให้มันออกไปสู่สายตาคนภายนอกให้ได้มากที่สุดมากกว่านี้อีกมากกว่านี้มากกว่านี้อีกอยากได้แบบร้อย อยากได้ร้อยล้านสักที อยากได้หนึ่งสองเจ็ดล้าน ไหนๆก็หนึ่งสองเจ็ดนาทีแล้ว อะไรมันจะไปบ้าตัวเลขบ้าหรอ ไม่ฉันบ้าจ้ะหนึ่งสองเจ็ดล้านเท่านั้นใช่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะคะ เนื่องจากแบบก่อนหน้านั้นก็แบบอ่ะคอนเสิร์ตพี่ๆเนาะแล้วก็อืมแจกถุง เรียกได้ว่าใครดูเหมาโรงช่วงนั้นก็จะเจอกันแทบทุกวี่ทุกวันนะคะ เจอหน้ากันบ่อยมาก ดิฉันเจอแฟนคลับเยอะกว่าคนที่บ้านอีกค่ะ ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่เคลียร์ตัวเองอยู่ก็ยังไม่ไม่ว่างมากขนาดนั้น แล้วก็ยังแบบเหมือนพยายามให้กับซองแดงอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ to be continue แล้วกันนะคะว่าทางช่องทาง YouTube อาจจะแบบมีความเงียบๆนิดนึงเนาะเพราะว่าก็ยังไม่มีเวลานี่ก็คือแบบเป็นครั้งเป็นวันแรกที่แบบได้กลับมา reaction อะไรแบบนี้เลย แล้วก็ยังไม่มี plan ต่อไป แต่ว่าก็อาจจะอยู่ใน TikTok อะไรอย่างงี้นะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้วิวก็ยังแบบพยายามทำคลิปอะไรที่มันหรือว่าทำคอนเทนต์หรือว่าอื่นๆใดๆที่ยังแบบไปดันซองแดงแต่งผีอยู่อย่างงี้ก็ไปพบปะวิวได้ที่ที่อื่นก่อนก็ได้นะจ๊ะแล้วเราค่อยกลับมาเจอกันใน YouTube ก็ได้เนาะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจค่ะ โอเคกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ อย่าลืมนะทุกคน บ๊ายบาย